สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูละสุกัลยานะคะ ในคลิปนี้ครูละจะสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูจะสอนบทที่สิบจำนวน ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย นะคะ สวัสดีเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะสอนเรื่องจำนวน ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ นะคะ เรามาดูจำนวนแรกกันก่อนนะคะ เด็กๆคะ คลิปที่แล้วคุณครูละได้สอนเรื่องเกี่ยวกับการนับทีละสิบนะคะ วันนี้เรามานับทีละสิบกัน แล้วก็เรามารู้จักจำนวนกัน แล้วก็รู้จักตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือกันนะคะ เรามาดูจำนวนแรกกันก่อนเลย จำนวนแรกนะคะ เด็กๆลองนับทีละสิบนะคะ หนึ่ง สิบ สอง สิบ สอง สิบ เราเรียกอีกอย่างว่า ยี่สิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ เสร็จแล้วมีเศษอีกหนึ่ง ยี่สิบ กับหนึ่งนะคะ เราไม่ได้อ่านว่า ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราต้องอ่านว่า ยี่สิบเอ็ด นะคะ และเราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้ดังนี้นะคะ นี่คือตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูสิคะ ยี่สิบเอ็ด อาราบิกนะคะ ยี่สิบเอ็ด ไทย แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ตัวหนังสือนะ จำนวน ยี่สิบสอง นะคะ มี สอง สิบ หรือ ยี่สิบ กับอีก สอง มี ยี่สิบ กับ สอง นะคะ รวมกันเป็น ยี่สิบสอง เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้ดังนี้นะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนต่อไป ยี่สิบ เท่าไหร่คะ ยี่สิบ กับอะไรคะ หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบ กับ สาม นะคะ ยี่สิบ กับ สาม เราสามารถเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก เลขไทย และตัวหนังสือได้นะคะ นี่คือเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็ยี่สิบสามตัวหนังสือค่ะ ต่อไปอะไรคะ มีสองสิบหรือยี่สิบกับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นยี่สิบกับสี่ ยี่สิบกับสี่ เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ อันนี้ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือได้เช่นนี้ จำนวนต่อไปค่ะ อันนี้อะไรคะ สองสิบหรือยี่สิบกับอะไรนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบกับห้านะคะ ยี่สิบห้า เราก็สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือได้เช่นเดียวกันในลักษณะนี้นะคะ ยี่สิบห้า ฮินดูอาราบิก ยี่สิบห้า ไทย แล้วก็ยี่สิบห้า ตัวหนังสือนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนอะไรคะนับ สอง หนึ่ง สิบ สอง สิบ แล้วก็นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก สอง สิบ กับหก หรือยี่สิบกับหกนั่นเองนะคะ ยี่สิบกับหก เราก็รวมกันเป็น ยี่สิบหก เราก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนเท่าไหร่คะ สองสิบกับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กับเจ็ด ยี่สิบกับเจ็ดนะคะ ยี่สิบกับเจ็ดรวมกันเป็น ยี่สิบเจ็ด เราก็เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเลขอะไรนะ สอง ยี่สิบกับอะไรคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยี่สิบกับแปด รวมกันเป็น ยี่สิบแปด นะคะ สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ นี่ต่อไปเป็นจำนวนเท่าไหร่คะ นับสิยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยี่สิบกับ เก้านะคะยี่สิบเก้าบวกรวมกันเป็นยี่สิบเก้านะคะสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิกได้ดังนี้ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือนะคะยี่สิบเก้าจำนวนต่อไปยี่สิบเก้าได้อะไรคะ ค่ะเด็กๆคะเห็นเท่าไหร่คะ กี่สิบคะหนึ่งสองสาม สามสิบใช่ไหมคะสามสิบเราก็สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือได้ดังนี้นะคะนี่คือจำนวนยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบนะคะเขียนตัวเลขฮินดูอาหรับิกตัวเลขไทยและก็ตัวหนังสือเด็กๆลองมาทำ ต่อไปเลยค่ะเอ๊ะ ของแบบฝึกหัดในบทเรียนที่สองของเด็กนะคะในเล่มที่สอง ให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงตัวหนังสือ แสดงจำนวนเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนเด็กๆดูสิคะ เด็กๆดูสิคะอันนี้เป็นรูปอะไรคะลูกอมใช่ไหมคะลูกอมมีทั้งหมดเป็นกลุ่มนี้ นะคะกลุ่มนี้มีทั้งหมด สิบเม็ดใช่ไหมคะดูสิคะมีกี่สิบเม็ด หนึ่ง สิบ สอง สิบ นะคะสองสิบรวมกันเป็นยี่สิบแล้วเศษเท่าไหร่นะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแสดงว่ามี ยี่สิบกับ แปดรวมกันเป็นยี่สิบ แปดนะคะเขียนตัวเลขฮินดูอาหรับิกได้อย่างนี้นะคะเขียนหรือยังคะเด็กๆตัวเลขไทยได้ลักษณะนี้และตัวหนังสือยี่สิบแปดนะคะลูกอมทั้งหมดยี่สิบแปดเม็ดนะคะเด็กๆก็เขียนเลขตัวเลขฮินดูอาหรับิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะคะไปดูรูปที่สองกันรูปสองเป็นเด็กใช่ไหมคะเป็นเด็กมีสิคะเด็กกี่คน ค่ะเด็กคะสังเกตนะคะ วงกลมนี้ เป็นสิบคน วงกลมนี้อีกสิบคนแล้วเรานับเศษเศษมีทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีเศษอยู่ห้าคนและมี อะไรคะหนึ่งสิบ สองสิบรวมกันยี่สิบรวมกับห้านะคะรวมกันเป็นยี่สิบห้าเราสามารถเขียนเป็นตัวเลขนะคะฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนได้อย่างนี้นะคะยี่สิบห้าตัวฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและก็ยี่สิบห้าตัวหนังสือนะคะต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นรูปอะไรคะบ้านดูสิคะ บ้านมีกี่หลัง มีกี่แถวคะ หนึ่งแถวสองแถว สามแถวบ้านมีทั้งหมดสามแถวแถวละสิบหลังดังนั้นก็คือ หนึ่งสิบ สองสิบสามสิบ รวมกันมีบ้านทั้งหมดสามสิบหลังนะคะสามสิบหลังเราสามารถเขียนตัวเลขนะคะแสดงจำนวนนะคะเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้ดังนี้นะคะนี่คือตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือส อ มสามสอิบสิบสามสิบอย่างนี้นะคะต่อไปคือข้อที่สามระบายสีตามจำนวนที่กำหนดให้ ข้อหนึ่งเขากำหนดลูกอมมาให้เราใช่ไหมคะเราต้องระบายสี ทั้งหมดยี่สิบสองเขาให้มาทั้งหมดเท่าไหร่คะเด็กๆกี่สิบคะ แถวละสิบหนึ่งสิบ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบมีทั้งหมดสามแถวเขาเท่ากับสามสิบเม็ดแต่เขาให้เราระบายแค่ยี่สิบสองเม็ดเด็กๆนำสีขึ้นมาเลยค่ะแล้วระบายลงไปให้ได้ ยี่สิบสองเม็ดนะคะต่อไป ลูกเป็ดหรือลูกไก่นะ เขาให้มาสามสิบเช่นเดียวกันแต่เขากำหนดว่าให้เด็กๆระบายสีตรงนี้ค่ะ ระบายสี ยี่สิบแปดตัวนะคะ ลูกเป็ดลูกไก่ เด็กๆจะมองเป็นลูกเป็ดหรือมองเป็นลูกไก่ก็ได้แต่คุณครูว่าน่าน่าจะเป็นลูกเป็ดนะคะ ลูกเจี๊ยบนะคะลูกเจี๊ยบคือลูกไก่ใช่ไหมคะ ยี่สิบแปดตัวนะคะให้เด็กๆนำสีไประบายเลยค่ะต่อไป แอปเปิลค่ะแอปเปิลเขากำหนดมาสามสิบเช่นเดียวกันแต่ให้เด็กๆระบายสี ยี่สิบห้าลูกเด็กๆนำสีระบาย ยี่สิบห้าลูกได้เลยนะคะต่อไป รูปปลาค่ะ ให้มาสามสิบเช่นเดียวกันแต่เด็กๆต้องระบายสี รูปปลานะคะสามสิบรูปนะคะ เปิดแบบฝึกหัดได้เลยค่ะแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของเด็กๆหน้าสี่สิบสามถึงสี่สิบห้านะคะเด็กๆคะเด็กๆทำเสร็จแล้ววาดรูปโยงเส้นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปถ่ายรูปและลงไลน์กลุ่มส่งงานคุณครูให้ด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นแบบฝึกหัดจริงๆเด็กๆส่งเปิดเทอมได้เลยนะคะ ทีนี้ยังคะระบายสีนะคะเด็กๆทำไปนะคะ เสร็จแล้วค่อยแล้ว ค่อยถ่ายรูปส่งไลน์คุณครูนะคะในไลน์กลุ่มนะคะ ต่อไป ของครูนะคะ เด็กระบายสีเสร็จหรือยังคะ วันนี้ คุณครูละก็ขอจบ การสอนเรื่อง จำนวน ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ เพียงเท่านี้และเด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสาม ถึง สี่สิบห้า ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูละได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องกล่าวสวัสดีค่ะก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ